ทีมลัคนาดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวจันทร์ในราศีตุลนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยดาวอังคารนะคะ เข้ามาสถิตอยู่ในพลังงานของคุณนะคะ หลายๆคนอาจจะมีดาวอังคารไม่ค่อยคือเป็นดาวดาวที่ค่อนข้างแรงนะคะ หลายคนก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารกับผู้อื่น โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะไปนะคุณอาจจะมีการตั้งคำถามนะคะ ว่าในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ อีกฝ่ายนึงทำให้คุณอึดอัดหรือเปล่า อาทีนี้นะคะมาดูไพ่พลังงานของทีมตุลกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร phrases นะคะ motivation นะคะ wow นะคะ never give up นะคะเขาเขียนว่า never give up คืออย่ายอมแพ้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของแรงกระตุ้นนะคะ ดาวอังคารเข้ามาในลัคนาของคุณนะคะ คือมันจะกระตุ้นพลังงานของคุณนะคะ ในเดือนนี้ทีมตุลอาจจะรู้สึกว่าอยากจะไปออกกำลังกายก็ได้นะ อาจจะไปออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกว่าเรา busy อ่ะรู้สึกว่ามีอะไรที่เราอยากจะทำคุณจะมีพลังมากเป็นพิเศษนะ โดยเฉพาะใครที่มีลัคนาแล้วก็ดาวจันทร์อยู่ในตุลนะคะ มันจะเหมือนกับว่ามีพลังมากเป็นพิเศษในการออกไปทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องพบปะต้องใช้พลังเยอะนะคะแม่หมอโยโซยกตัวอย่างแบบพวกการออกกำลังกาย ก็ถือเป็นโอกาสให้ทีมตุลมาดูแลร่างกายของตัวเองนะคะ รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ว่าเราสามารถที่จะ โฟกัสหรือว่าแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ หรือใช้ความพยายามเพิ่มเติมขึ้นนะคะ ในการที่จะ connect กับอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างไรนะคะอาทีนี้มาดูไพ่ทาโร่นะคะ ในเดือนนี้นะคะ เราได้ไพ่แปด แปดดาบนะคะแปดดาบ reverse นะคะ eight of swords reverse นะคะเอ่อในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่า บางอย่างบางครั้งนะคะสำหรับทีมตุลนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังเหมือนเรากำลังบ่มเพาะตัวเองอะเรากำลังหาที่ใหม่ๆ หาช่องทางใหม่ๆ ให้กับตัวเองนะคะ มันจะมีความอึดอัดอยู่ลึกๆบ้างนะคะ พลังงานของดาวอังคารเนี่ยมันห่อหุ้มเรานะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากไปเร็วกว่านี้ คุณอยากโตเร็วกว่านี้ คุณอยากจะสำเร็จเร็วกว่านี้นะคะ แต่ว่าสถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันบอกว่าให้คุณต้องรอนิดนึง ต้องรอความพร้อมนิดนึงนะคะเอ่อไพ่คุณน่าสนใจเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาเขียนว่า phrases phrases แปลว่าคำพูด แปลว่าประโยค แปลว่าภาษาที่เราใช้กับตัวเองนะคะ บางทีในเดือนนี้คนราศีตุลนะคะ อาจจะต้องมีการ reframe หรือมีการปรับมุมมองนิดนึง ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตคุณขยับเคลื่อนไปช้า มันไม่ไปเร็วอย่างที่เราคิดเลย แต่ให้เปลี่ยนคำพูดใหม่นะ เปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ จังหวะนี้เป็นจังหวะให้คุณได้ปรับได้ปรับได้หาอะไรที่เหมาะกับคุณจริงๆนะคะ เมื่อโอกาสเปิดนะคะ คุณจะไปได้เร็วมากกว่าคนอื่นนะคะ นี้มาดูเรื่องความสัมพันธ์บ้างนะคะ เดือนเดือนนี้ทีมตุลก็เด่นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ได้ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญเป็นไพ่ที่บอกว่าหลายๆคนโดยเฉพาะถ้าเป็นคนโสดนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเหงา อาจจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะเจอคนที่เหมาะกับฉันนะคะ หรือบางทีตุลนะคะแม่หมอโซมองว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าจริงๆฉันก็พร้อมนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่พร้อมแต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะเปิดใจได้ได้หมดอ่ะ มันมีบางอย่างที่มันรั้งคุณเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นการตั้งคำถามกับตัวตน identity ของคุณนะคะ ดาวอังคารเข้ามาในสถิตตัวสถิตอยู่ในตัวของคุณนะคะ อังคารแปลว่าตัวตนของเรา self ของเรานะคะ ลองมองดูว่าจริงๆแล้วคุณมองหาความสัมพันธ์แบบไหน คุณมองหาคนที่จะมา เดินไปข้างๆคุณ หรือคุณมองหาคนที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับคุณนะคะ ลองมองดูว่า partner แบบไหนคู่แบบไหนที่คุณมองหาที่คุณต้องการนะคะ ไหนดูซิ wedding นะคะว้าวนะคะ ทีมทีมตุลนะคะแม่หมอโซจะบอกว่า มันเป็นช่วงวัยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดถึงในเรื่องของการแต่งงานได้ด้วยนะคะ wedding แปลว่าแต่งงานนะคะนี้ถ้าเรามองไปรอบๆเนี่ยเราอย่าปล่อยให้คนอื่นหรือสังคมนะเข้ามากดดันตรงนี้ของคุณมากไปนะคะให้เชื่อมั่นในจังหวะนะคะโชคชะตาเส้นทางของคุณนะคะ อย่าทำให้เหมือนกรอบของสังคมมาทำให้กับคุณหวั่นไหวนะคะ ในบางครั้งเนี่ยคนเราไม่ได้ต้องจบในด้วยเรื่องการแต่งงานเสมอไป แต่มันเป็นการ ได้เจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณได้เติบโตไปพร้อมๆกัน ที่ทำให้คุณได้พัฒนาจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของคุณด้วยนะคะนี่สิ่งที่อาจจะต้องระวังเพิ่มความใส่ใจในเดือนนี้สำหรับทีมตุลนะคะ ได้ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ มันเป็นช่วงเวลาว่าที่ตุลนะคะ มันเป็นเหมือนช่วงเวลาบอกว่าที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ชีวิตในการโฟกัสกับความสำเร็จภายนอกนะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ บางทีเนี่ยมันเหมือนเราให้ความสำคัญกับเรื่องรอบๆตัวนะคะ ความสำเร็จภายนอกมากเกินไปจนบางครั้งเราลืมในเรื่องของจิตใจแล้วก็การเติบโตภายในของตัวเองนะคะ เดือนนี้มันจะมีธีมมันจะมี topic อย่างนี้ขึ้นมากเป็นพิเศษนะคะ มันเลยเป็นช่วงเวลาที่คนราศีตุลนะคะ เริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะรอบๆตัวของฉันนะมีใคร และฉันเป็นใครฉัน ใช้ชีวิตหรือเดินทางร่วมกับใครนะคะ มันเป็นช่วงเวลาให้คุณเขาบอกว่าให้มา reset มาตั้งคำถามนะคะ แล้วก็ลองปรับมุมมองของเราใหม่ เพื่อหาความสมดุลนะคะ ระหว่างความสำเร็จของโลกภายนอกนะคะ กับเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมราศีตุลนะคะ